ความจริงแล้ววันนี้ต้องอยู่ที่กรุงเทพนะครับเพราะไปประอุโศผมเนี่ยท่านธานีเนี่ยเป็นประอุโศให้ผมเป็นลมแล้วนึกว่าแกเป็นลมรมนอซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวานมามอบของจากท่านนายกรัฐมนตรีดีนะที่วันนี้ผมไปเพ่อ เป็นตั谢谢้งแต่เด็กๆเด็กๆทำตั้งแต่เด็กๆจะแก้เป็นตั้งแต่เกิดเรนี่ทำไรอ่ะแม่นันีนายกเลากับชาตคครับอ๋อมาวนะหอ้วนครับอ้วนจะโยกคว้างเถือคว้างายอยู่อันนี้เป็นอ้วนอ้วนเอาอ้วไรอ้วตามมื้ออตามมึ้กับหัอ่ะ